คนอย่างมึงอยู่ไปก็ไร้ความหมาย มึงทำดีไม่เป็นทำเป็นแต่ความชั่ว เคยทำความดีเข้าไหม ฮะ โธ่ ไอ้ทิ้งหมาเกิด เฮ้ยทำความดีเข้าบ้างสิไอ้หนุ่ม เอ็งด่ามันด่ามันไม่แล้วทำไมทิ้งหมาเกิดหันมาหากู ฮะมันใช้เป็นโรคชักกระตุก อ๋อ ชักกระตุกคอไม่ค่อยดีอ่ะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะหลบทางให้เจ้านะเออให้เต็มที่ไปเลยให้สมกับความแค้นของเจ้าไอ้เล่ กูเกลียดแค้นมึงกูเกลียดมึง ฮะ ไม่ทำความเร็วไปถึงไหน ฮะไอ้ชั่ว ความดีอะเคยทำบ้างไหม โอ้ยเร็ว ทำบ้างสิความดีอ่ะฮะมึงเฉยไหมนั่งเฉยไหมโอ้ยสาระเร็ว ไอ้ทิ้งหมาเกิด
ด่ามันเหรอ
ด่ามัน
มองหน้ากูไหมอ่ะ
ฮะ เด็กตาตอนที่เป็นโรคชักกระตุก
เออด่าไป